พี่น้องมื้อนี้ยายรัตน์มัดหมี่ก็สิมาใส่บาตรพี่น้องเตรียมตัวใส่บาตรพี่น้อง พระเพิ่นกำลังสิมามามาพี่น้อง ไปทำบุญตักบาตรนำกันพี่น้อง มื้อนี้ทำบุญ ตักบาตรตอนเช้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อใดทันก็ใส่มื้อใดบ่ทันก็บ่ใส่พี่น้อง ทำบุญใส่บาตรหน้าบ้านจ้า ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง มื้อนี้ขอให้ผู้ขากับครอบครัวผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อใจทำบุญตักบาตรมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย